รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐาน ทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
ตั้งแต่กศน ศูนย์ตำบลริโกที่เปิดมานี้ ก็มีส่วนร่วมเยอะกับท้องถิ่น
กศนตำบลลิโกเกิดมาเพราะ ทุกคนในชุมชนให้การสนับสนุน
เราต้อง show off เหมือนกับว่าเราต้องมีศักดิ์ศรีของเรา เราสร้างเหมือนกับว่าเราสร้างบรรยากาศให้มันดี แล้วก็ประชาชนเป็นเขาเรียกว่าประชาชนเป็นกองเชียร์ เดิมทีเนี่ยผมจะเล่าถึงประวัติความเป็นมาของกศนตำบลริโก นิดนึงซึ่งกศนตำบลริโกของเรานั้นเมื่อก่อนนี้เป็นอาคารอเนกประสงค์เป็นอาคารของชุมชนของหมู่บ้านทีนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย ทีนี้หลังจากนั้นก็คือไม่ได้ใช้ประโยชน์ในที่นี้ก็คือผู้นำศาสนาเขาใช้มัสยิดเป็นที่ประชุม ทีนี้ทางอดีตกำนัน นายสามะแอ ศรีระโกก็อนุญาตให้กศนมาใช้กิจกรรมตรงนี้ให้เป็นศูนย์การเรียนชุมชนนะครับนะ ทีนี้ยกระดับจากศูนย์การเรียนชุมชนนั้นเป็นกศนตำบล นะครับ หลังจากนั้นก็คือเราได้มีการพัฒนากศนตำบลเนี่ย ตามที่ได้เห็นในวันนี้ก็ได้มาจากไหนได้มาจากการที่ทางสำนักงานกศนจังหวัดนราธิวาสได้ลงมาตรวจเยี่ยมแล้วก็นิเทศ นำทีมโดยผอ.สุรสิทธิ์สุดใสนะครับผู้อำนวยการกศนจังหวัดนราธิวาสนะครับได้ให้ เขาเรียกว่าได้ให้แนวคิดให้กับทีมงานของคณะครูกศนตำบลริโกเนี่ย ผมจำได้มาสอง สอง สองข้อนะครับนะก็คือหนึ่งก็คือบรรยากาศภายในของกศนตำบลริโกนี่โอเคอยู่ ในในในช่วงระดับหนึ่งนะครับแต่บรรยากาศภายนอกนั้นต้องปรับปรุงอีกหลายอย่างเลยนะครับก็เลยทางผอ.กศนจังหวัดเขาบอกว่า ผมยังยังจำได้นะว่าเราไม่ใช่ว่าจะอยู่ข้างในอย่างเดียวนะครับข้างนอกเราก็จะอยู่เหมือนกันนะครับนะก็เลย เอาแนวคิดนี้มาพัฒนากศนตำบลริโก นะครับทีนี้อีกอีกอีกข้อหนึ่งก็คือ เขาบอกว่า จะทำยังไงให้กศนเป็นปัจจุบันนะครับขอให้กลับไปคิด ผมได้ concept นี้ก็คือนำมาวิเคราะห์แล้วก็มาคิดมาวางแผนการทำงานเริ่มจากจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ที่กศนตำบลริโกของเรานะครับก็เลยออกมาในลักษณะนี้แล้วก็ใน ในเวลาเดียวกันนะครับก็มีนางหัตถยการวัฒนสิทธิ์คือผู้อำนวยการกศนอำเภอสุไหงปาดี ก็ได้ให้แนวคิดว่าถ้าเกิดว่าเราพัฒนาแล้ว ถ้าทำสามร้อยหกสิบองศาได้ไหม ก็เลยผลก็ออกมาแบบนี้สามร้อยหกสิบองศาเนี่ยผมก็มานั่งวางแผนว่าทุกจุดที่เราพัฒนานั้นให้ได้สามร้อยหกสิบองศาสมมุติว่าคนไปด้านหลังก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้นะครับข้างหน้าก็จะถ่ายรูปได้ทุกจุดทุกอะไร ทุกทุกจุดนะครับสามารถที่จะถ่ายรูปได้นะครับอันนั้นคือ concept ที่เราได้มาสามข้อหลักๆใหญ่ๆทำให้มีการพัฒนากศนตำบลของเราในลักษณะนี้ ผมจะเล่าในความเป็นมาก็คือในเรื่องของ ทำไมถึงจะมีในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามานะครับ เป็นที่มาของกิจกรรมหลักๆที่ทางกศนตำบลริโกเขาจัดก็คือ เรามารวมวางแผนคณะครู ก็ ก่อนเวลาแปดโมงเช้าเรามีกิจกรรมหนึ่ง อันนั้นกิจกรรม ชื่อกิจกรรมบอกว่า ก่อนแปดโมงเช้าเราคนกศนส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะของครูมาปฏิบัติงานไม่ว่าจะเป็นการรดต้นไม้การกำจัดวัชพืชอันนั้นเป็นก่อนแปดโมงเช้าเรามาทำงานแล้วนะครับแล้วก็กิจกรรมต่อไปเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ร่วมกับนักศึกษา ก็คือกิจกรรมหนึ่งชั่วโมงกับกศนตำบล นะครับในวันพบพบกลุ่มก็คือ เราให้นักศึกษาร่วมกับครู มาทำกิจกรรมหนึ่งชั่วโมงกับกศนตำบลเป็นในลักษณะเดียวกัน กวาดทำความสะอาดดูแลกำจัดวัชพืชอะไรต่างๆอยากจะให้นักศึกษามีส่วนร่วมในเรื่องนี้ด้วยนักศึกษากศนตำบลเป็นของพวกเราทุกคนเราสามารถที่จะทำได้ตรงนี้ ก็กิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรมแบ่งปันสานต่อ กศนเราไม่ทิ้งกันอันนี้กิจกรรมนี้จะได้ตอบโจทย์ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง จะได้แนวคิดจากคณะครูกศนตำบลลิโกของเรานะครับเราปลูกพันไม้ไม้ดอกไม้ประดับเราปลูกพันธุ์ผัก ทีนี้พอเวลาเราตัดแต่งกิ่งนั้น ไม่รู้ว่าจะปลูกที่ไหน ก็เลยประชาสัมพันธ์ให้คนรอบข้างเนี่ยถ้าใครต้องการพันธุ์พืชพันธุ์พันธุ์ผักสามารถที่จะมารับได้ที่กศนตำบลนโยบายของเราไม่มีการขาย ก็ แบ่งปันสานต่อให้ชาวบ้านนั้นสานต่อในครัวเรือนต่อไป นะครับอันนี้หลักๆนะครับแล้วก็มีอีกกิจกรรมหลายกิจกรรมมากของกศนตำบลลิโกก็คือกิจกรรมในเรื่องของชุมชนรักการอ่าน ภายใต้ชื่อว่าริโกตำบลชุมชนรักการอ่านนะครับอันนี้ก็คือส่งเสริมให้ครูแล้วก็ นักศึกษาแล้วก็ ผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้าน มาอ่านหนังสือวันละวันละน้อยนะครับนะ แล้วก็กิจกรรมต่อไปก็คือ เป็นกิจกรรมบรรยากาศยามเย็นมานั่งเล่นที่กศนตำบลนะครับช่วงเย็นๆเนี่ยชาวบ้าน ระแวกนี้เขารู้เลยว่ากศนตำบลเราไม่ได้ล็อกประตูรั้วนะครับคุณซื้ออาหารมากินในนี้ได้เพียงแต่ว่าคุณเก็บขยะไว้นะครับแล้วก็พอเวลาออกไปก็คือปิดประตูไว้นะครับอันนั้นในลักษณะของกิจกรรมหลักๆผมจะเล่าถึงกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกประมาณ สามสี่ กิจกรรมนะที่เราผ่านไปแล้วประชุมเมื่อรอบที่แล้วกับองค์กรนักศึกษา ซึ่งกิจกรรมนี้ก็คือเป็นกิจกรรมตุปะแตอกับกศนนะครับซึ่งกิจกรรมตุปะแตอกับกศนเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับเสวนายามเช้า ในวันพบกลุ่มวันศุกร์ผมให้นักศึกษาคิดว่าวันศุกร์นั้นเป็นวันของเราวันพบกลุ่มทุกระดับจะมาวันศุกร์เรามารวมกันวันศุกร์นะครับม.ปลายม.ต้นประถมแล้วก็เรามีอาคารของกม.อีก อยู่ข้างหลังเราสามารถใช้ได้อยู่นะครับในเรื่องของการพบกลุ่ม คิดว่าไม่เป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับนะในเรื่องของ กิจกรรมตุปะแตอเนี่ยเราก็จะ แยกจากเสวนายามยามเช้าก็คือเราจะนำบุคคล ที่ประสบความสำเร็จมาคุยกับนักศึกษา นะครับในในในวันนั้นเพียงแต่ว่าเราขอให้นักศึกษามาเจ็ดโมงเช้าแล้วก็พาเข้าหอคนละหอแล้วก็พาขนมไม่เกินสองชิ้น ห้ามเกินนะถ้าเกินก็คือฟาวนะครับนะเพราะแต่ละคนกินก็ตามนั้นนะครับแล้วก็กิจกรรมต่อไปก็คือคุณธรรมนำทางคุณธรรมนำทางเนี่ยเราอยู่ใกล้มัสยิดแล้วก็วันศุกร์นี้ผู้ชายเขาไปละหมาดวันศุกร์ หลังจากละหมาดวันศุกร์เราจะมีการบรรยายธรรมนิดนึงไม่เกินสิบห้านาทีเราอาจจะมีครูบรรยายเองหรือว่านักศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนเรียนรู้ร่วมกันหรือว่าจะเชิญอิหมัมหรือว่าผู้รู้ให้มาให้ความรู้ในในจุดนี้นะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมกินข้าวหม้อเดียวกันหลังจากที่เราทำคุณธรรมนำทางแล้วเราก็มากินข้าวหม้อเดียวกันเหมือนกับว่าเราหุงข้าวหม้อเดียวกันแล้วก็มากินในช่วงช่วงเที่ยงนะครับแล้วกิจกรรมสุดท้ายก็เป็นกิจกรรมกศนตำบล ชวนมาเรียนกศนตำบลริโกชวนมาเรียนก็เป็นกิจกรรมที่เราทำไปตลอดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราทำกิจกรรมนี้ ให้องค์กรนักศึกษาให้นักศึกษาช่วยดำเนินการในเรื่องนี้เคาะประตูบ้านใครที่ยังไม่เรียนชวนมาเรียนอันนี้คือคือหลักๆแล้วก็ในโยนในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นเป็น เป็นสถานที่ที่เหมาะสม ดินอุดมสมบูรณ์นะครับสามารถที่จะจะปลูกอะไรขึ้นง่ายมากเลยนะครับนะง่ายมากเลยเพียงแต่ว่าเราก็สามารถที่จะแบ่งปันให้ ประชาชนตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงประชาชนมาเรียนรู้เช้าเช้าผมอยู่ตรงนี้นะครับคนมาวิ่งออกกำลังกายนะครับเข้ามาแล้วก็มาเรียนรู้ในเรื่องของ อันนี้ทำยังไงอันนี้ปลูกยังไงผมก็ให้คุณไปปลูกที่บ้านก็เด็ดไปปลูกที่บ้าน แล้วก็ถ้าเกิดว่าทางกศนตำบล ไม่มีพันนี้จะไปขอที่บ้านเราแบ่งปันกันนะครับนะในส่วนของผมก็เนี่ยจะได้ได้เท่านี้ครับ
ในฐานะที่เป็นผู้นำในตำบลริโกก็ มี การเข้ามาร่วม กิจกรรมหลายๆอย่างกับกศน แล้วทีนี้ เริ่มแรกก็ผมก็ เรื่องที่ล่าสุดก็มาเรื่องวัคซีนวัคซีนก็คือมาตามเด็กเด็กกศนที่ยังไม่ได้ฉีด แล้วก็ผมก็เคยมา อาศัยห้องประชุมของกศนมาเป็นที่ประชุมของสภาสันติสุขด้วย แล้วก็เรื่องประสานงานเรื่องการ หาเด็ก เด็กที่ ไม่ได้เรียน แล้วก็เรื่องที่ เข้ามาร่วม เรื่อง ขอพอดีผอ.เขาขอจัดสถานที่ล่าสุดนี้ก็คือผอ.เขาขอ ขอไม้ไม้ที่จะทำโรงเรือนแล้วในฐานะที่เป็นผู้นำ ผมก็ มีความรู้สึกว่า ตั้งแต่กศน ศูนย์ตำบลริโกที่เปิดมานี้ ก็มีส่วนร่วมเยอะกับท้องถิ่น แล้วก็มีการจัดกิจกรรมบ่อยมาก แล้ว ผมก็ ถ้าไม่ว่างถ้าว่างเงินผมก็จะเข้ามา มาร่วมด้วยตัวเองประจำ แล้วในฐานะที่เป็นผู้นำ บางทีก็มีการจัดกศนไปจัดนอกสถานที่ด้วย แล้วก็มีการส่งเสริมเรื่องวัฒนธรรม เรื่องศาสนา ทีนี้ ในเรื่องให้ความร่วมมือในเรื่อง ประชาชน มีการตอบรับอย่างดี ก็ มีคนที่สำเร็จจากกศนก็มีเยอะ แต่ก็อย่างว่ามีอีกหลายคน ที่ยังไม่เห็นตรงนี้ยังไม่ได้เข้ามาเรียน ก็จะพยายามจะพยายามให้ ให้เหลือน้อยที่สุดเด็กที่ไม่ได้เรียนตรงนี้ ในส่วนเรื่อง กิจกรรมที่อื่นๆในเรื่องของ การกีฬา แล้วก็ในเรื่องของ ร่วมงานกับอำเภอก็กศนจะเข้าไปร่วมงานเป็นประจำที่ศูนย์กศนนี้ถ้าเห็นสภาพตอนนี้ก็ดีมาก แต่เริ่มเริ่มจะดีนะก็ประสบปัญหาหลายๆด้านในด้าน ในด้านตัวอาคารในด้านที่ดินข้างหน้านี้ มันเป็น ที่จริงเป็นที่ดินของส่วนรวมอยู่แล้วแต่ในเมื่อเรามาอยู่ในสถานแห่งนี้เราก็ต้องขออนุญาต ขออนุญาตชาวบ้านที่นี่แล้วก็ ชาวบ้านได้ทำประชาคมได้ มอบให้ส่วนหนึ่งที่ตามที่เห็นกศนจัด แล้วก็ ในพื้นที่พื้นที่ตรงนี้ก็คือพื้นที่หมู่สี่ ทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่เนี่ยก็ได้ประสานกับผมมาตลอดในเรื่องปัญหา ในที่แห่งนี้ ในส่วนที่ชาวบ้าน มีความเห็นยังไงกับกศนตรงนี้ก็ การตอบรับ ส่วนมากชาวบ้านที่นี่ ก็มีหลายคน ที่ทำงานราชการแล้วก็ที่ทำงานบริษัท แล้วก็จะเข้า มาให้ความร่วมมือให้คำปรึกษามาตลอดครับ
ก็ในฐานะที่เป็นผู้บริหารซึ่งอยู่ในสังกัดสปทซึ่งเป็นโรงเรียนในระบบนะครับ ที่จริงแล้วการจัดการศึกษาในตามพรบจริงๆอ่ะ ก็คือเราให้โอกาสกันทุกสังกัดนะครับในการจัดการศึกษา ซึ่งตรงนี้เราจะเห็นว่าในในยุคปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ย การจัดการศึกษาเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ทุก นักเรียนทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงการศึกษาได้เพราะฉะนั้นโอกาสดีมากที่กศนยุคปัจจุบันเขาเปิดโอกาส โดยเฉพาะกศนในตำบลลิโกเราซึ่งมาอยู่ในชุมชน ก็จะเห็นว่ามุมมองของ เราซึ่งเป็นนักบริหารในสังกัดสปทมองว่าเราเรามีความเชื่อมโยงกัน นักเรียนที่ ไม่สามารถที่จะเข้าสู่ในระบบ ซึ่งกศนตอบโจทย์ได้เลย เพราะว่ากศนปัจจุบันมีสิ่งที่อำนวยความสะดวกคล้ายๆกัน นะครับแถมยังเปิดโอกาสที่ เยาวชนซึ่งอยู่ในชุมชนนะครับไม่สามารถที่จะ การเดินทางหรือเรื่องเศรษฐกิจ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้เรื่องเศรษฐกิจ เราจะเห็นว่าชุมชนของเราเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจต้องไปเรียนในระบบอาจจะมีการเดินทางไกลมากนะครับ ก็อาจจะ ลำบากลำบากแล้วก็เวลาด้วย เพราะฉะนั้นนักเรียนส่วนนี้ก็สามารถที่จะใช้บริการของกศนซึ่งกศนในตำบลลิโกเราซึ่งในฐานะที่อยู่ในชุมชนด้วยก็ได้มองแล้วที่ผ่านมาว่ากศนเราสามารถที่ตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะเยาวชนที่สามารถใช้กศน ตำบลลิโกใช้เป็นที่สืบหาความรู้ นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกว่าชุมชนได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นก็คือหนึ่ง และหลานลูกๆและหลานเราสามารถที่จะมาใช้บริเวณของกศนซึ่งเราจะเห็นว่ากศนตำบลลิโกนั้นด้วยภูมิทัศน์สวยงามมากนะครับมีต้นไม้กันว่าการการเรียนรู้เนี่ยเราไม่ใช่ว่าเฉพาะในห้องแต่บริเวณก็คือแหล่งเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ที่เราจะเรียนรู้ถึงสิ่งมีชีวิตดังนั้นพืชอะไรต่างๆในบริเวณตรงนี้ทางผอ.กศนสุไหงปาดีสนับสนุนเต็มที่ได้เห็นได้ว่าการสละเวลาในการทำตรงนี้เด่นชัดมากแล้วก็บุคลากรและแม้แต่ชุมชนเองก็สนับสนุนตรงนี้เราจะเห็นว่า กศนตำบลลิโกเกิดมาเพราะ ทุกคนในชุมชนให้การสนับสนุน และก็ผลประโยชน์ตกไปที่ชุมชนเอง นั่นก็คือที่บอกเมื่อกี้ส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองก็คือ เยาวชน ที่ที่บอกเมื่อกี้คือนอกจาก ลูกๆและหลานเรามาใช้พื้นที่ในการ พักผ่อนพักผ่อนนะครับพักผ่อนเพราะว่าบริเวณสวยมาก แล้วก็ร่มรื่น แล้วก็เยาวชนส่วนที่จะเรียนนะครับก็สามารถที่จะมาสมัครง่ายๆ มาเรียนง่ายๆ อยู่ในชุมชนเราไม่ต้องไปไหนไกล แถมคุณภาพ นะครับ ถ้าเกิดเราได้ดูแล้วคือยอมรับได้นะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่เรา เราสามารถที่จะมาใช้และตรงนี้หนึ่งอันอันอันต่อไปก็คือในฐานะที่เราเป็นผู้บริหารเราได้มา สัมพันธ์กันนะครับสัมพันธ์กันกับบุคลากรในกศนเราแลกเปลี่ยนกันกศนก็มีดีมีการบริหารแบบนี้ แบบนี้เราก็เป็นแบบนี้ของเราของเราก็สามารถที่จะมาเคลื่อนหนุนกันแลกเปลี่ยนกันเพราะสุดท้ายที่สุดสิ่งที่เราต้องการก็คือเยาวชนที่มีคุณภาพ ตรงนั้นคือปลายทางที่สุดของการจัดการศึกษาอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองตรงนี้ได้เราก็อยู่แล้วก็เราไปด้วยกันนั่นคือเป้าหมาย อันต่อไปก็คือสิ่งที่เราได้จากตรงนี้คือ เยาวชนสามารถที่จะใช้อาคารสถานที่ไม่ใช่เฉพาะในเวลาราชการแต่ไม่ว่าจะเป็นกลางคืน ผู้นำผู้นำชุมชนผู้ใหญ่หรือใครก็แล้วแต่สามารถจะมาใช้สถานที่ได้เพราะกศนไม่ใช่เฉพาะการให้ความรู้แต่สถานที่เราก็พร้อมที่จะให้บริการได้นี่คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่กศนให้กับเราในชุมชน ตำบลลิโกและก็ใกล้เคียงก็สามารถที่จะมาเรียนตรงนี้ได้ครับขอบคุณมากครับ
ส่วนตัวผมเนี่ยแต่ก่อนผมเรียนอยู่ที่มัรโบตก จบจากโรงเรียนประถมที่สุไหงปาดีแล้วก็ได้ไปเรียนถึงชั้นม สี่ พอถึงม ห้าเทอมหนึ่งครับผมได้ประสบอุบัติเหตุ ทางรถยนต์ แล้วก็ทำให้ร่างกายของตัวเองเนี่ย ผิดปกตินิดนึงแล้วก็เลยเรียนช้า แล้วก็ตัดสินใจเรียนทางศาสนา แต่พอเวลานานๆเข้าผมรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ ไม่สำเร็จอะไรบางอย่าง ลองค้นหาแล้วค้นหาอีก รู้สึกว่าแบบ มันขาดหายไปอ่ะ เหมือนเราไม่ได้ชนะเพื่อน แต่พออยู่มาวันหนึ่งผมกลับจากกรุงเทพมาอยู่ที่บ้าน ผมเห็นอาจารย์วัน ได้ชวนว่าเฮ้ย ได้ยินว่า ไม่ได้ไม่มีโอกาสเรียนชั้นม หกให้จบนี่ รู้สึกคาใจไหม เพราะผมส่วนตัวเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยยอมรับคนอื่นไม่ค่อยยอมรับให้คนอื่นมาสอนด้วยซ้ำไป แต่กับอาจารย์วานเขาใช้ความเข้าใจกับนักเรียนมากกว่าครับ จนวันหนึ่งผมได้คิดว่า ถ้าหากเราอยากสำเร็จอะไรบางอย่าง ก็ต้อง ลดอีโก้ของตัวเองลงไป ก็ได้มาเรียนก็ได้รู้สึกว่าเฮ้ย ตัวเองได้เติมเต็มอะไรบางอย่างเข้าไปรู้สึกว่าเหมือน ผมกำลังตกเหวอะ แล้วก็อาจารย์วังมาดึงขึ้น รู้สึกรู้สึกว่าตัวเองนั้นได้หลุดพ้นไปแล้วนิดนึง พอเวลาผ่านมาแล้วก็แบบแต่ก่อนผมก็เป็นเด็กกิจกรรมนะตั้งแต่เรียนอยู่ พอมาอยู่ที่นี่เราได้สามารถ เห็นทุกคนและเห็นข้อด้อยข้อเสียของคนอื่นแล้วตัวผมสามารถเห็นและเข้าใจ ทุกคนหรือเพื่อนทุกคนได้ ซึ่งผม นำความสามารถของทุกคนมาใช้ในทางที่แต่ละคนถนัดไม่ได้บังคับว่าเฮ้ย นายเก่งคณิตศาสตร์นาย ต้องเรียนอังกฤษให้เป็นนะเว้ย ผมไม่ได้บังคับอย่างนั้นครับ ถ้าเป็นตัวผมเองผมก็ไม่ได้บังคับตัวเองให้ ฝืนตัวเอง แต่พอมาอยู่ที่นี่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคมันดีว่ะ ได้มีกิจกรรมได้เสนอในสิ่งที่เราชอบว่าอาจารย์อย่างนี้นะครับ อาจารย์วันก็โอเค เห็น อะไรหลายๆอย่างพอ มาถึงว่าถ้าคิดว่ากศนเนี่ยมีอะไรดีกับมีอะไรเกี่ยวกับชุมชนไหมก็ ก็ผมส่วนตัวผมคุยเก่งอยู่แล้วชอบโม้ ชอบพูดคุยแล้วก็ เยาวชนได้มาแล้วก็เรียนว่าเฮ้ยเรียนกศนเป็นไงวะมันก็ไม่ได้แย่นะมันก็ดี มันก็สามารถให้พัฒนาหลายๆคนได้เปลี่ยนได้อย่างครับผม แล้วก็ผมคิดว่า กศนมันก็ เปลี่ยนชีวิตผมจริงแหละ รู้สึกดีมีอะไรหลายๆอย่าง ได้ออกไปทำนู่นทำนี่ มันก็ไม่ได้น่าเบื่อซะทีเดียว ก็จะฝากว่า ถ้าหากว่า กศนกับชุมชนได้มาร่วมกันแล้ว มันก็สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง อย่างเช่นแบบว่ามีงานบุญมี สมมุติว่า โควิดใช่ไหมมีคนในชุมชนติดโควิด เราก็ไปเสนออาจารย์ครับเราไปทำข้าวกล่องแจกคนติดโควิดไม่ได้ได้ไหมครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ
จากเดิมหนูเป็นคนที่เรียนอยู่โรมาเนียอำเภอแว้ง แล้วก็มพอมาถึงม ห้าหนูก็ได้ย้ายมาเรียนอยู่ที่ดารุรอมะห์ สือแดสากอ แล้วก็จากนั้นหนูก็ได้มีปัญหากับเพื่อน ด้วยความที่เราเป็นเด็กใหม่ด้วย แล้วก็ไม่ค่อยเข้ากับใคร เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงด้วย พอสักพักหนูหนูก็คิดว่าแบบหนูก็ไม่อยากเรียนแล้ว ไม่อยากเรียนต่อก็เลยนั่งนอนอยู่บ้านแล้วก็ไปกรุงเทพ แล้วก็กลับมาก็คือรู้สึกว่าอยากเรียนต่อ อยากเรียนต่ออีก แล้วก็แม่ก็แนะนำให้มาเรียนที่กศน ก็เลยได้เข้ามาเรียนอยู่ที่นี่ ก็จากจากที่ไม่เคยเจอสังคมแบบนี้ พอมาเจอแบบนี้ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะเจอแบบนี้ แล้วก็พอมาพอได้มาอยู่ในรั้วกศนแล้วรู้สึกว่าตัวเองก็คือ จากเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดกับใครเลย ตอนนี้ก็ได้แบบเข้าร่วมกับเพื่อนได้หมด ก็คือเข้าสังคมได้ง่ายขึ้น พูดมากขึ้น จากเดิมก็เป็นคนที่คิดมาก คิดอะไรคิดน้อยด้วย แล้วก็จะไม่ชอบกิจกรรมอะไรเลย แล้วก็ตอนนี้ก็เวลามีกิจกรรมอะไรหนูก็จะไปเลย ก็คือแบบไม่ไม่คิดด้วยว่ากิจกรรมนี้จะเป็นยังไงนะ จะเป็นยังไงนะ อะไรแบบนี้ ก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์นี่แหละค่ะ ที่แบบจากที่ไม่เคยทำอะไรเลย ที่บ้านก็ไม่เคยปลูกผักไม่เคยมานั่งทำอะไรแบบนี้เลย พอมาเข้ามากศนก็ได้เรียนรู้ว่าปลูกอันนี้ยังไงอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ดอกไม้จากที่ไม่เคยไม่เคยจับไม่เคยปลูกเอง ไม่เคยมานั่งอะไรแบบนี้ก็คือได้ทำทุกอย่างเลยค่ะ ก็ประทับใจกับอาจารย์ที่ได้มาสอนแบบนี้ แล้วก็ ไม่ไม่เคยคิดด้วยว่ากศนจะเป็นแบบนี้ พอเข้ามาก็คือสนุกค่ะ
ก็อยากจะฝากให้ทางกศนทั่วประเทศ การทำงานก็ต้องใจมาก่อนนะครับ ใจต้องมาก่อนเราทำอะไรก็ได้แต่ว่าต้องมีใจมาก่อนอย่าไปคิดว่าจะ จะแข่งกับใครอย่าไปคิดว่าเราทำเพื่อเพื่อตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าประมาณนั้นเราทำเพื่อประชาชนนะครับเราต้องโชว์ออฟเหมือนกับว่าเราต้องมีศักดิ์ศรีของเรา เราสร้างเหมือนกับว่าเราสร้างบรรยากาศให้มันดีแล้วก็ประชาชนเป็นเขาเรียกว่าประชาชนเป็นกองเชียร์ เราได้กำลังใจจากประชาชนประชาชนเข้ามาปุ๊บครูแนะนำหน่อยนะให้เพิ่มตรงนี้โอ้ดูสวยแล้วเพิ่มตรงนี้นิดนึงประมาณนั้นนะก็ก็อยากอยากจะให้เราทำเอาใจมาก่อนแล้วก็ ทำเพื่อประชาชนนะครับ ผมเชื่ออีกกศนอีกหลายตำบลน่าจะทำได้นะครับก็ผมทำในลักษณะแบบนี้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือเป็นเวลาราชการของเรานะครับเราสามารถที่จะทำงานในช่วงไหนก็ได้ก่อนแปดโมงเช้าบรรยากาศยามเย็นช่วงเย็นเราก็ทำได้กลางคืนก็มีการประชุมอะไรต่างๆผมก็มาเปิดอยู่นะครับก็อยากจะฝากให้กศนตำบลทั่วประเทศก็นำแนวแนวคิดนี้ไปใช้ลองดูก่อนครับครับ